สวัสดีครับผมช่องไอป่าน1994นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับการชำระ ภาษีออนไลน์นะครับของรถยนต์นะครับก็คือรถที่ไม่เกิน7ปีนะครับคือรถที่ไม่ ต้องตรวจสภาพเนาะก็คือรถใหม่นั่นแหละ ครับก็อันนี้ก็คือ แอปที่ผมต่อนะครับ นี่นะครับ DLT นะครับ เดี๋ยวเปิด เข้าแอปนะครับก็คือโหลดมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็เข้าแอปนะครับแล้วก็ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้ ผมก็จะ เรื่องการสมัครลงทะเบียนก็ น่าจะพอเข้าใจก็คือ ไม่ยากนะครับลองเข้าเองได้เลยทีนี้ผมก็จะเข้าล็อกอินให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลงล็อกอินก่อนนะครับ พอเข้ามาเพื่อจะเป็นหน้านี้นะครับ ยื่นชำระภาษีรถวันนี้นะครับแล้วก็สะดวกนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับเรา ก็จะมีหน้าโปรไฟล์นะครับนี่ของหน้าของเรา ก็ชำระภาษีนะครับ แล้วก็ประวัติ ชำระเงิน คือที่เราต่อ แล้วก็อีกอันนี้ก็เป็น ตำแหน่งตู้ภาษีนะครับใกล้ๆเรานั่นเอง ที่มา หน้าชำระถ้าจะจ่ายก็เข้าที่ชำระนะครับ นี่ปุ๊บเราก็จะมีให้เลือกเนาะ ชำระรถตัวเองชำระแทนรถเจ้าของรถคนอื่น นี่นะครับก็ กรอกไปเลย ก็ลองเล่นกันดูนะครับก็คือนี้เอามารีวิวให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วก็ปุ๊บ พอเราชำระปุ๊บ ทีนี้พอชำระ ครับ มันจะขึ้นว่ารอ ชำระนะครับแต่จริงๆแล้วว่ามันชำระแล้วแหละทีนี้ มันก็ส่งมาแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ5วันนะครับก็คือ บางคนใช้แอปนี้เนาะมันขึ้นแบบนี้ครับเอามาไว้ เป็นแนวทางนะครับว่า มันชำระให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะข้างในให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เอกสารที่เขาส่งมาให้นะครับก็คือเป็นป้ายต่อภาษีเนาะแล้วก็เป็นใบเสร็จนะครับ จำนวนเงินนะครับที่เสียไปนะครับก็ 1,050 บาทนะครับ โอเคนะครับ ก็คือเอามา รีวิวให้ดูกันนะครับว่า สามารถชำระได้จริงนะครับรถ7ปีนะครับที่ไม่ต้องตรวจสภาพเนาะ ครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ